คือน้องเทนนิสเนี่ย เคยเจอกับจีนคนนี้มาแล้ว ที่เอเชียนเกม ที่ยังไม่ได้อะไรเราเกาะแบบว่าเกาะลั่นยิ่งกว่าเกาะเพชร7 สีคุณดาเหมือนโกงอ่ะเธอเข้าใจปะอยู่ดีคะแนนขึ้นพรวดพรวดนึกออกไหมล่ะเราต้องแข่งใหม่ ยายนี่แหละค่ะตำนานของจริงของแท้เลย แล้วตอนที่นางอ่ะเดินไปเอาผ้าเลยมาเช็ดเกาะนะฉันใจคอไม่ดีเลยกลัวนางโกงเข้าใจไหมแต่นี้มันโอลิมปิกไงแล้วโค้ชเชอ่ะ แมตช์สุดท้ายอ่ะส่งซิกแล้วว่าเตะโดนแน่แล้วโดนไป2แมตช์เต็มๆ6คะแนนชนะไปเลย ฉันแบบดีใจมากเธอ ตามลุงป้อมด้วยค่ะ ประธานค่ะ โทษ ตามลุงป้อมหน่อยค่ะท่านนายกสมาคม เทควันโดค่ะ ท่าน นายกสมาคมเทควันโดค่ะคุณหญิงปัทมา 1.5 ล้านนะคะ นึกออกไหมคะตอนนี้คือแล้วน้องเนี่ยฉันจะบอกให้นะ รัฐบาลเนี่ยควรให้3เท่าค่ะเพราะอะไรรู้ไหมนี่เหรียญที่2น้องแล้วเหรียญทองที่2แล้วแล้วเหรียญทองแดงอีกน้องไปแข่งมาตั้งแต่ริโอเดจาเนโร คือตัวควรจะให้ค่ะปูนบำเหน็จน้อง 3-4 เท่าค่ะเสียสละร่างกายขนาดนี้เดินน้องเดินไม่ได้แล้วนะ เดินไม่ปกติแล้วนะคะเส้นเอ็นขาหน้าขาดค่ะลูกสะบ้าหัวเข่าอะไรน้อง ทรมานร่างกายสู้เพื่อคนไทยนะคะ รัฐบาลต้องโชว์ฟอร์มหน่อยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านนายก ต้องไป โกย ทีมงานของท่านมานะคะ กวนก๊อปในตำนานดิวเขาใหญ่อะค่ะเสียกลางค่ะกับ Energy ค่ะกับ Energy นะคะ20-30 ล้านนี่นะคะให้หน่อยนะคะเสียกลางต้องโชว์หน่อยนะคะเสียกลางนะคะกับ Energy กับ Energy นะคะ